ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ
โอเคฮะ สวัสดีฮะ ผม SlamUnderz ตอนนี้ทุกคนอยู่กันในเหล่าการ์ด Numbers ใน part ที่ 9 นะฮะ เรามาต่อกันเลยดีกว่า โปรเจกต์นี้อีกสักพักหนึ่งถึงจะจบนะฮะ ใบแรก Numbers หมายเลข 64 Veteran ทานุกิซันดายุ เกิดจากการใช้ monster เผ่าสัตว์ป่าเลเวล 2 2 ตัวในการอัญเชิญ Exceed เทอละครั้งคุณสามารถถอด Overlay จากการ์ดนี้ 1 ใบ อัญเชิญแบบพิเศษ คังเงมูชะและคูณโทเค็นเผ่าสัตว์ป่าธาตุดินเลเวล 1 เมื่ออัญเชิญออกมาแล้วนะฮะ พลังโจมตีของโทเค็นเนี่ยจะกลายเป็นเท่ากับพลังโจมตีของ monster ที่มีพลังโจมตีมากที่สุดบนสนาม และก็พลังป้องกันศูนย์นะฮะ ระหว่างที่คุณควบคุม monster เผ่าสัตว์ป่าใบอื่น การ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้และก็ผลของการ์ดด้วย ทานุกิผ่านศึกซันดายุนะฮะ มีความสามารถที่จะเรียกโทเค็นที่มีพลังโจมตีเท่ากับ monster ที่มีพลังโจมตีมากที่สุดบนสนามลงมาได้ แถมเมื่อมี monster เผ่าสัตว์ป่าใบอื่นบนสนามนะฮะ ไอซันดายุของเราเนี่ยจะไม่ถูกทำลายจากการต่อสู้ และก็ผลของการ์ดทำให้ยากต่อการกำจัดนะฮะ นอกจากนี้เนี่ยไอตัวนี้เนี่ย สามารถเรียกออกมาได้ง่ายมากๆด้วยเอฟเฟกต์ของ monster เก่าๆอย่างนิมเบิลโมมอนกา ต่อไปก็จะเป็น ใบที่ 2 นะฮะ Numbers หมายเลข 65 Spirit Decision Djinn Judge Buster เกิดจากการใช้ monster ธาตุมืดเลเวล 2 2 ตัวในการอัญเชิญ ในช่วงระหว่าง turn แต่ละฝ่าย เมื่อเอฟเฟกต์ monster ของอีกฝ่ายถูกใช้งาน คุณสามารถถอด overlay จากการ์ดนี้ 2 ใบทำให้การใช้งานนั้นไร้ผล และถ้าหากทำสำเร็จสร้างความเสียหายแก่ฝ่ายตรงข้าม 500 โดยรวมนะฮะ Judge Buster เนี่ยถือว่าเป็น monster ที่มี status ที่อ่อนแอ แต่เอฟเฟกเนี่ยผมมองว่าค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะฮะ เพราะว่าสามารถห้ามเอฟเฟกต์ monster ศัตรูได้ครั้งหนึ่งนะฮะ โดยการถอด overlay 2ใบ หากคุ้มกัน Judge Buster ดีๆเนี่ยก็จะทำให้ศัตรูนั้นปวดหัวไม่น้อยเลย ต่อมา ใบที่ 3 อันนี้ของจริงฮะ Chaos Numbers หมายเลข 65 Spirit Decision Demon King Judge Devil เกิดจากการใช้ monster ธาตุมืดเลเวล 3 3 ตัวในการอัญเชิญ turn ละครั้งคุณสามารถถอด overlay จากการ์ดนี้ 1 ใบ เลือก monster ที่หงายหน้าอยู่บนสนาม 1 ตัว monster ตัวนั้นจะเสียพลังโจมตีป้องกันอย่างละพัน ถ้าหากการ์ดใบนี้มี Numbers หมายเลข 65 Spirit Decision Djinn Judge Buster เป็น overlay อยู่ในตัวนะฮะ จะได้รับเอฟเฟกต์เพิ่มเติมดังนี้ เอฟเฟกต์ monster ที่ศัตรูควบคุมอยู่บนสนามจะไม่สามารถสั่งใช้งานเอฟเฟกต์ได้ สรุปง่ายๆนะฮะ Judge Devil เนี่ยคือเป็นหนึ่งในตัวป่วนที่ผู้เล่นหลายๆคนเนี่ยน่าจะเกลียดมันไม่น้อย ถึงแม้ว่าพลังมันจะไม่ค่อยสูงนะฮะ แต่หากมันมี Numbers หมายเลข 65 Split Decision Djinn Judge Buster เป็น overlay อยู่ในตัว ฝ่ายตรงข้ามจะไม่สามารถสั่งใช้งาน Effect Monster ที่อยู่บนสนามได้เลยนะฮะ เรียกได้ว่าถูกปิดผนึกโดยสิ้นเชิง หากรักษา Judge Devil ไว้ดีๆเนี่ย ฝ่ายตรงข้ามก็จะเล่นอะไรไม่ค่อยออกแน่นอนนะฮะ ต่อมา ก็จะเป็นใบที่ 4 Numbers หมายเลข 66 Supreme Key Beetle Master Key Beetle เกิดจากการใช้ monster ธาตุมืดเลเวล 4 2 ตัวในการอัญเชิญ Exceed Turn ละครั้ง คุณสามารถถอด overlay จากการ์ดนี้ 1 ใบ เลือกการ์ดบนสนามที่คุณควบคุมอยู่ 1 ใบ ยกเว้นการ์ดนี้ ระหว่างที่ไอ้ Master Key Beetle เนี่ยยังหงายหน้าอยู่บนสนามการ์ดที่เราเลือกด้วยเอฟเฟกต์นี้จะไม่สามารถถูกทำลายด้วยผลของการ์ด ถ้าหากการ์ดใบนี้จะถูกทำลาย คุณสามารถส่งการ์ดที่ Master Key Beetle นั้นเคยเลือกที่จะปกป้องด้วยเอฟเฟกต์นี้ลงสุสานแทนการทำลายได้ สรุปง่ายๆนะฮะ Master Key Beetle เนี่ยมีความสามารถที่จะถอด overlay ออก แล้วก็คุ้มกันการ์ดใบไหนบนสนามเราก็ได้ 1 ใบยกเว้นตัวเองให้ไม่โดนทำลายด้วยผลของการ์ดนะฮะ แต่ถ้าหาก Master Key Beetle เนี่ยจะถูกทำลายซะเองนะฮะ คุณสามารถส่งการ์ดที่คุณเคยใช้เอฟเฟกต์คุ้มครองเนี่ยลงสุสานแทนการทำลายได้ ก็เรียกว่าเป็นการคุ้มกันกันและกันนะฮะ ฉันคุ้มกันเธอ เธอก็ต้องคุ้มกันฉันอะไรประมาณนั้นนะฮะ ต่อมา ก็จะเป็นใบที่ 5 Numbers หมายเลข 67 Paradise Smasher เกิดจากการใช้ Monster Level 5 2 ตัวหรือว่ามากกว่าในการอัญเชิญ Exceed turn ละครั้งในช่วง Main Phase ที่ 1 ของคุณ คุณสามารถถอด Overlay จากการ์ดนี้ 2 ใบ ผู้เล่นทั้ง 2 ฝ่ายทำการทอยเต๋า 2 ลูกพร้อมกันนะฮะ ผู้เล่นที่ทอยได้ผลรวมมากกว่า จะไม่สามารถสั่งใช้งาน Effect Monster หรือประกาศโจมตีได้จนกว่าจะถึงจบ turn ของ turn ถัดไป turn ละครั้ง ถ้าผู้เล่นฝ่ายไหนทำการทอยลูกเต๋าระหว่างที่การ์ดนี้ยังมี overlay เหลืออยู่ในตัว คุณสามารถทำให้หนึ่งในผลการทอยนั้นผลลัพธ์กลายเป็น 7 ได้ Paradise Smasher นะฮะมีความสามารถที่จะทำให้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายนั้นมาทอยเต๋าแข่งกันเลยนะฮะใครทอยได้แต้มมากกว่าก็จะถูกทำให้ไม่สามารถสั่งใช้งาน Effect Monster หรือประกาศโจมตีได้จนกว่าจะถึงจบ turn ของ turn ถัดไปนะฮะเรียกได้ว่ากลายเป็นพิการแน่นอนหลาย turn เลยทีเดียวไม่ใช่แค่ turn เดียวนะฮะถือว่าเป็นเอฟเฟกที่น่ากลัวอย่างมาก แถมยังมีเอฟเฟกอีกอย่างหนึ่งที่เหลืออยู่ก็คือตราบเท่าที่ไอ้ Paradise Smasher เนี่ยมันยังเหลือ overlay อยู่ในตัวนะฮะ มันจะมีสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงการถอยลูกเต๋า1ลูกให้กลายเป็น 7 เลยนะฮะเรียกว่าปกติเขามีแค่ 6 อันนี้มึงเปลี่ยนเป็น 7 ให้เลยนะฮะสมมุติว่ามีการทอยเต๋าแค่ลูกเดียวก็เปลี่ยนเป็น 7 แต้มไปเลยจะเปลี่ยนของใครก็ได้ของเราของเขานะฮะแต่ถ้าหากแบบเราทอย 2 หรือ 3 ลูกมากกว่านั้นนะฮะก็คือเราสามารถเปลี่ยนได้แค่ลูกเดียวนะไม่ใช่ว่าเปลี่ยนทั้ง 2 ลูกกลายเป็น 7 อันนั้นมันก็จะโกงไปดังนั้นแล้วเนี่ยไอเอฟเฟกนี้มันก็ถือว่าไป combo กับเอฟเฟกอื่นๆด้วยไม่ใช่แค่ของตัวเองนะฮะแต่ combo กับการทอยเต๋ารูปแบบอื่นของ monster ตัวอื่นๆด้วยถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่เจ๋งมากต่อมา ก็จะเป็นใบที่ 6 นะฮะ Numbers หมายเลข 68 Sundown Phone The Fiendish Sky Prison นะฮะ เกิดจากการใช้ Monster Level 8 2 ตัวในการอัญเชิญ Exceed การ์ดนี้จะมีพลังโจมตีป้องกันเพิ่มขึ้น 100 ต่อ monster 1 ตัวในสุสาน turn ละครั้ง คุณสามารถถอด overlay จากการ์ดนี้ 1 ใบ จนกว่าจะจบ turn ถัดไปของศัตรู การ์ดใบนี้จะไม่ถูกทำลายจากผลของการ์ด และผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถอัญเชิญ monster จากสุสานแบบพิเศษได้ คุกมารลอยฟ้าซันดาวโฟนนะฮะ จะแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ตามจำนวน monster ที่อยู่ในสุสานใบละ100แถมยังสามารถทำให้ตัวเองนั้นไม่ถูกทำลายจากผลของการ์ด และก็ปิดผนึกการอัญเชิญแบบพิเศษจากสุสานชั่วคราวนะฮะ เรียกได้ว่าพวกที่แบบว่าชอบเล่นกับพวกสายชุบสุสานเนี่ย เจอใบนี้ไปเล่นไม่ออกเลยนะฮะ ต่อมา ก็จะเป็นใบที่ 7 Numbers หมายเลข 69 God Medallion Coat of Arms เกิดจากการใช้ Monster Level 4 3 ตัวในการอัญเชิญ Exceed เมื่อการ์ดนี้ทำการอัญเชิญแบบพิเศษลงมาทำให้เอฟเฟกต์ Monster Exceed ใบอื่นบนสนามทั้งหมดไร้ผลในขณะนั้น คุณสามารถเลือก Monster Exceed ใบอื่นที่หงายหน้าบนสนาม จนกว่าจะจบ turn นี้ ชื่อของการ์ดนี้และเอฟเฟกต์ดั้งเดิมของการ์ดนี้จะกลายเป็น monster ที่เลือก คุณสามารถใช้เอฟเฟกต์นี้ของ Numbers หมายเลข 69 God Medallion Coat of Arms ได้ turn ละครั้ง สรุปง่ายๆเลยนะฮะ Coat of Arms เนี่ยคือเป็นสาย Copy นะฮะ ไม่ว่าจะชื่อหรือเอฟเฟกต์เนี่ยคือล้วนสามารถ copy ได้หมด แต่นั่นแหละฮะ มันทำได้แค่ copy Monster Exceed เท่านั้น แล้วก็สามารถสู้ได้มีประสิทธิภาพที่สุดก็แค่กับ Monster Exceed ด้วยกัน ถ้าหากมันไม่มี Monster Exceed ให้สู้การ์ดใบนี้เนี่ยไม่คู่ควรที่จะใส่เข้ามาใน deck เลยนะฮะ ต่อมา ก็จะเป็นใบที่ 8 Chaos Numbers หมายเลข 69 Death Medallion Chaos of Arms เกิดจากการใช้ Monster Level 5 4 ตัวในการอัญเชิญ Exceed เมื่อ Monster ของคู่ต่อสู้ประกาศโจมตี คุณสามารถทำลายการ์ดทุกใบบนสนามอีกฝ่ายได้ ถ้าหากการ์ดใบนี้มี Numbers หมายเลข 69 God Medallion Coat of Arms เป็น Overlay อยู่ จะมีเอฟเฟกต์เพิ่มเติมดังนี้ turn ละครั้ง คุณสามารถถอด Overlay จากการ์ดนี้ 1 ใบ เลือก Monster Exceed ที่หงายหน้าบนสนามอีกฝ่าย การ์ดใบนี้จะมีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นเท่ากับพลังโจมตีดั้งเดิมของ monster ตัวนั้น และถ้าหากการ์ดใบนี้มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้นด้วยวิธีนี้ ชื่อของการ์ดนี้จะกลายเป็นตัว monster ตัวนั้น และก็ได้รับเอฟเฟกต์ดั้งเดิมของ monster ตัวนั้นมาเพิ่มขึ้นด้วย ผลนี้จะอยู่ถึงช่วง End Phase Chaos of Arms นะฮะ มีพลังโจมตีที่สูงมากถึง 4,000 แถมถ้าหาก monster ศัตรูเนี่ยประกาศโจมตีเมื่อไหร่นะฮะ บอกลาการ์ดทั้งสนามได้เลย หากไม่มีการเตรียมการที่ดีนะฮะ การประกาศโจมตีต่อหน้า Chaos of Arms เนี่ยไม่ใช่ความคิดที่ฉลาดนะฮะ นอกเหนือจากนี้นะฮะ การ์ดใบนี้เนี่ยยังสามารถ Copy พลังโจมตี แล้วก็เอฟเฟกต์ monster ที่เลือก 1 ตัวมาเป็นของเราได้ ถ้าหากมันเป็น monster Exceed นะฮะ เกือบจะดีอยู่แล้ว แต่ผมมองแค่ว่าถ้าหากมองแค่เรื่อง status พลังโจมตี แล้วก็เอฟเฟกต์แรกนะฮะที่แบบว่าคู่ต่อสู้ประกาศโจมตีและล้างสนามเนี่ยใบนี้ก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะฮะ ต่อมา ก็จะเป็นใบที่ 9 Numbers หมายเลข 70 Deadly Sin เกิดจากการใช้ Monster Level 4 2 ตัวในการอัญเชิญ Exceed turn ละครั้งคุณสามารถถอด Overlay จากการ์ดนี้ 1 ใบ เลือก monster บนสนามอีกฝ่าย 1 ตัวทำการนำออกจากเกม จนกว่าจะถึงช่วง Standby Phase ถัดไปของศัตรูนะฮะ ในช่วงจบ Damage Step ถ้าหากการ์ดใบนี้ทำการโจมตี คุณสามารถทำให้การ์ดนี้มีพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 300 และถ้าหากทำสำเร็จทำการเพิ่ม rank ให้กับการ์ดนี้อีก 3 rank นะฮะ Deadly Sin เนี่ยสามารถ remove monster ศัตรูออกจากเกมเป็นการชั่วคราวได้นะฮะ เพื่อเปิดทางในการลุย แถมถ้าหากการ์ดนี้โจมตีเสร็จตอนจบช่วง Damage Step นะฮะ จะได้รับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 300 แล้วก็มี rank เพิ่มขึ้นอีก 3 rank นะฮะ ซึ่งไอ้ rank เพิ่มเนี่ยมันสามารถไป combo กับอะไรอื่นๆได้มากมาย เช่นทำการ rank up magic ก็ได้ หรือนำไป combo กับร่าง Numbers หมายเลข 77 The Seven Sin ก็ได้นะฮะในการอัญเชิญมันออกมา ต่อมา ก็จะเป็นใบสุดท้ายของเราในวันนี้กันแล้วนะฮะ ใบที่ 10 Numbers หมายเลข 71 Rebellion Shark เกิดจากการใช้ Monster Level 3 2 ตัวในการอัญเชิญ Exceed turn ละครั้งถ้าหากการ์ดใบนี้มี Overlay อยู่ในตัว คุณสามารถเลือก Monster Exceed Numbers จากสุสาน ยกเว้น Numbers หมายเลข 71 Rebellion Shark ทำการอัญเชิญแบบพิเศษลงสนาม หากทำสำเร็จนำ Overlay จากการ์ดนี้ 1 ใบมอบให้ monster ตัวที่ชุบขึ้นมาเมื่อกี้ ถ้าหากการ์ดนี้ถูกส่งลงสุสาน คุณสามารถเลือกการ์ดเวท Rank Up Magic จาก deck มาวางไว้ใบบนสุดของ deck ได้ Rebellion Shark นะฮะ มีความสามารถที่จะชุบชีวิตเพื่อน Exceed Numbers Monster จากสุสานได้ แถมยังสามารถทำการมอบ Overlay ให้ได้อีกด้วยนะฮะ และถ้าหากการ์ดใบนี้ถูกส่งลงสุสานเมื่อไหร่ คุณก็จะสามารถ search พวกการ์ดเวท Rank Up Magic ไม่ว่าจะแบบไหนก็ได้เลยนะฮะ มาวางไว้ใบบนสุดของ deck เรา โดยรวมก็ถือว่าเป็นตัวสนับสนุนเพื่อน Numbers แล้วก็การ Rank Up ที่ดีใบหนึ่ง ก็จบกันไปแล้วนะฮะ กับเหล่าการ์ด Numbers ใน part ที่ 9 นี้ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามารับชม แล้วก็ให้การสนับสนุนผมมาโดยตลอดนะฮะ ขอบคุณมากจริงๆ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่ข้างล่างได้เลย เอาไว้เจอกันใหม่ใน part ถัดไปก็แล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ผมขอตัวก่อน สวัสดีฮะ